ครับวันนี้พบกับแป๊ะ ดอนเจดีย์นะครับที่ตำบลไร่รถนะครับอำเภอดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพามาดูเนื้อที่ของสวนมะม่วงนะครับเนื้อที่นะครับ6ไร่1งาน90ตารางวานะครับราคาขายอยู่ที่3ไร่ละนะครับไร่ละ 380,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับไร่ละ 380,000 บาทนะครับเป็นสวนมะม่วงที่ราคา พื้นบ้านอยู่นะครับราคาชาวบ้านอยู่นะครับ ปกติตรงนี้แถวๆละแวกนี้สวนมะม่วงก็ไปที่ 5-6 แสนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าที่ดินนะครับตรงคลองนี้นะครับ ตรงร่องนี้นะครับเป็นร่องของสาธารณะนะครับ เป็นร่องที่จะนำน้ำนะครับเนี่ยตรงนี้จะเห็นว่า จะมีเขื่อนปูนนะครับเป็นร่องของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะส่งน้ำนะครับหรือว่าสำนักงานจัดรูปที่ดินนะครับ ที่จะส่งน้ำนะครับไปตาม เรือกสวนต่างๆนะครับทางด้านข้างนี้ก็ใช้น้ำจากร่อง ทางเรียกว่าเป็นคูนะครับเป็นคูน้ำนะครับจากคูน้ำนี้เช่นกันนะครับอันนี้คือสวนข้างเคียงนะครับ ถนนด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงหน้าสวนนะครับจะเป็นถนนหินคลุกนะครับ เรื่อยไปตามแนวของด้านหน้า ของ สวนนะครับ ไปประมาณ50เมตรนะครับก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลียบคลองส่งน้ำนะครับ เป็นถนนลูกรังอีกประมาณ1กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถึงจะขึ้น ถนนหมายเลข322นะครับก็คือสุพรรณบุรีดอนเจดีย์นะครับตรงนี้นะครับก็ห่างจากตรง ตัวของจังหวัดสุพรรณบุรีก็ประมาณ20กิโลเมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา ออกถนนหมายถึงยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นไปที่ตัว ดอนเจดีย์ตัวตลาดดอนเจดีย์ ตรงนั้นก็7กิโลเมตรนะครับจะไป โรงพยาบาล ไปตลาดนะครับไปสถานีตำรวจนะครับ ไปแหล่งแต่ตรงนี้ด้านหน้านี้ก็มี convenience store แล้วนะครับมี ร้านค้านะครับมีร้านสเต็กมีCJ นะละแวกใกล้เคียงตรงนี้ก่อนที่จะไปเราจะไปถึง ตัวอำเภอดอนเจดีย์ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่หมายความว่า ถ้าจะไปตรงที่เป็นโรงพยาบาลสถานีตำรวจสำนักงานที่ดินนะครับก็7กิโลเมตรนะครับไปที่ตัวตลาดดอนเจดีย์นะครับ ตรงนี้นะครับสวนมะม่วงอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่า ไม่ได้นัดเจ้าของนะครับมาเอากุญแจมาไข เขากั้นรั้วนะฮะรั้วอย่างเงี้ยเป็นรั้วลวดหนามแบบเนี้ย ตลอด3ด้านนะครับตลอด3ด้านนะครับด้านขวาเนี่ย จะไม่ได้กั้นนะครับเพราะว่าจะเป็นคูน้ำของ ที่เป็นของกระทรวงเกษตรนะครับเป็นคูน้ำสาธารณะนะครับ ก็จะมีร่องน้ำของเรานะครับอยู่3ร่องน้ำนะครับตรงนี้จะเห็นเป็น1ร่องน้ำที่1ตรงนี้นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วผมอยากจะพาไปดูมะม่วงข้างใน ตรงนี้ก็เป็นมะม่วงที่เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแค่ 30 เมตรได้นะครับ แล้วก็ลึกเนี่ยประมาณ 200 เมตรนะครับ คือเป็น ก๋วยเตี๋ยว <laughs> พูดตรงๆเลยก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นหน้าแคบนะครับ แล้วก็ ยาวนะครับ ยาว ร่องน้ำมี3ร่องนะครับ ร่องน้ำตรงนี้มี3ร่อง น้ำนี่เขาก็เก็บมาตั้งแต่ หน้าฝนนะครับ ก็เป็นร่องที่ สะอาดนะครับ ดูแลอย่างดีสะอาด แล้วก็มีน้ำเต็มทุกร่องนะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูมะม่วงใกล้ๆนิดนึงนะครับ ก็มีเริ่มออกดอก ออกผลกันบ้างนะครับ เนี่ยมันจะยาวไปอย่างเงี้ย ยาวไปอย่างนี้แต่ว่ามีรั้วตลอดนะครับ นี่ผมเดินอยู่ที่ ตรง ที่เป็นพื้นนานะครับ เป็นพื้นนาข้างๆ อันนี้ถ้าเป็นหน้าทำนาผมว่าสวยนะ เพราะว่า ข้างๆก็เป็นเขียวเขียวเป็นนาเลยอะ่ะ แล้วก็เป็นสวนของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวไป200 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านนู้นนะครับ ก็จะมีถนน ก็คือมีถนนหน้าหลังเลยนะครับ ตรงนี้เรียกก็เป็นที่ดินจัดรูปนะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่ดินจัดรูปเนี่ยจะมีความสวยนะครับ เพราะว่า ทาง สำนักงานจัดรูปที่ดินนะครับ เขาก็จะมาจัดให้ที่ดิน เนี่ย สวยเท่าที่จะทำได้นะครับ ที่ผมก็ให้ดู ภายในสวนหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อย่างเงี้ยครับ สภาพก็เป็นสวนมะม่วงเป็นแถวๆยาวเป็นแนวยาวไปถึงนู้นถึงถนนด้านนู้นนะครับ ถนนด้านที่ติด เรียกว่าเป็นด้านหลังก็ได้หรือว่าด้านหน้าก็ได้นะครับ ตรงนั้นสุดตรงต้นกล้วยทางนู้นเลยนะครับ ก็คือสุดสวนนะครับ ประมาณ อยู่ที่ประมาณ200 เมตรได้นะครับ ท่านจะปลูกบ้านด้านไหนก็ได้ แต่ว่าถนนด้านนู้น จะเป็น ลักษณะของ ลูกรังอยู่นะครับ ถนนด้านที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ ก็เป็นถนนที่เป็นหินคลุกนะครับ ผมให้ดูในสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับลองดูคลิปพอคร่าวๆพอประมาณนะครับแล้วก็ มาเดินดูของจริงกันนะครับก็จะ นัดให้เขาเอากุญแจมาไข คิดว่าตอนนี้เจ้าของไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่า มะม่วง อาจจะออกผลแต่ยัง ปีนี้ผมว่าได้ไม่เยอะหรอกสวนเนี้ย คืออาจจะจ้างคนดูแลแล้วก็ได้ผลไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับก็ ถ้าท่านมาดูแลเองก็ต้องรอนะครับฤดูกาลหน้า มันก็พอมีนะครับแต่ไม่ถึงกับ ดูแล้ว เยอะ เต็มต้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีรุ่นที่กำลังออกดอกอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากผมให้ดูทิวทัศน์รอบๆนะครับ น้ำนะครับไฟฟ้าประปาก็เดินเข้ามา ที่เห็นเป็นแนวเสาไฟฟ้าเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับเดินเข้ามาประมาณสัก100 กว่าเมตรได้นะครับมาถึงตรงที่ดินนะครับไฟฟ้าประปานะครับ ก็ จำเอาไปเลยนะครับจำเอาเลยจำเอาแบบขอ ไฟฟ้าชั่วคราวก่อนก็ได้นะครับ ตั้งเสาเองเดินไฟเข้ามาหรือว่าถ้าจะใช้เป็น โซลาร์เซลล์ก็โอเคเพราะว่าถ้าเป็นบ้านเล็กๆนะครับ ถ้ามาปลูกบ้านเล็กๆไว้พักผ่อนวันหยุด นะครับวันว่าง วันที่ ต้องการ relax นะครับ วัน long weekend อะไรพวกนี้ก็บ้านเล็กๆปลูกเป็น น็อกดาวน์เล็กๆก็ได้นะครับก็ใช้ เราก็ใช้ โซลาร์เซลล์นะครับเดินแต่ประปานะครับประปามันจะประหยัดค่าใช้จ่าย มากกว่าที่เราจะตั้งเสาไฟฟ้านะครับ ชุมชนนะครับชุมชนเนี่ยที่เห็นเป็น เลือกสวนเนี้ยมันจะบังบ้านอยู่นะครับชุมชนก็มีล้อมๆนะครับ ก็สนใจนะครับก็โทรมานะครับ 0660568444 นะครับมาดูกันนะครับเป็นสวนมะม่วงที่อยู่ในราคาที่ยัง เรียกว่าฟังแล้ว ยังมีความรู้สึกว่ามัน ว้าวนิดนิดนึงว้าวนิดนึงก็คือ สวนสวยน้ำดีนะครับถ้าดูแลดีๆ ผลมันก็จะดีนะครับอันนี้ยังไม่สายเกินแก้นะครับ มันยังเป็นต้นที่ ยังไม่ได้แก่เต็มที่นะครับต้นที่เพิ่งจะสาวนะครับเราสามารถ ดูแลให้ดีได้นะครับ ก็โทรมานะครับ 0660568444 นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ